ครับสวัสดีครับจาก อี พี รอบที่แล้วนะครับ ที่ลุงไปหาปลานะครับ ก็ วันนี้เราก็มาจาก มาดูนะครับว่า อี พี ชุดที่สองก็ลุงจะทำเมนูกับข้าวปลาให้เรากินอะไรบ้างนะครับ ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูการทำกับข้าวของลุงนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ
พาลุงมา
ครับ
ทำ กินแล้วพี่พี่
ก็หลังจากที่ลุงไปหาปลา
จะเป็นแกงกินเลย แกง
มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
แกงเลย
ลุงก็จะมาทำกับข้าวนะครับ แล้วก็มาดูนะครับว่า เมนูของลุง
นี่ก็จะ
ลุงจะทำกับข้าวอะไรบ้างนะครับ
ทำดี
ก็แต่ที่ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นะครับ ก็ลุง กำลังทำไม้เพื่อที่จะเอาปลาเนี่ยไปย่างนะครับ ไม้ปิ้ง ไม้ย่างปลานะครับ นะครับลุง
พูดเยอะนะนั่นมาเมื่อฉันไหนอยู่ใกล้อยู่
มาก็เยอะมาก็เยอะ
มันก็เยอะ
เออก็เยอะ
อ่า
ลุงบอกว่าปลาเนี่ยเขาจะเอาไปย่างนะครับ
ลุงบอกว่า เอาไม้ใส่เข้าไปตาไปย่างหน้าไม้เนี่ย
ก็เยอะเลย
มาดูแกงลุงนะว่าวันนี้จะอร่อยแค่ไหนนะ
ครับ ก็มาดูนะครับว่าฝีมือของการทำกับข้าวของลุงนะครับ วันนี้นะครับ ลุงจะ ทำเมนูอะไรบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ลุงกำลังจะทำ ไม้ปิ้งปลาอยู่นะครับเพื่อจะเอาปลาที่ ที่ลุงไปหามาได้นะครับนี่ครับคือก็ปลาก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ
นะลุง
นี่ครับปลาครับ
ส่วนที่ลุงจะกินแค่นี้ส่วนที่เหลือลุงแช่ไว้ตู้เย็นนะบอกให้ ผมแช่ไว้ให้
ก็ ลุงหามาได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ แต่ลุงเอามาย่างแค่สองตัวนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็เอาไปเก็บไปไว้ ให้ลุงนะครับ แช่ตู้เย็นไว้ให้นะครับ
กินเลย
เร็วอยู่เลย บอกเกลือนะพี่พี่ ก็ ลุงน่าจะเอาเกลือหมักปลาอยู่นะดูจาก
ครับนี่ก็
การทำอะ
ลุงเอาเกลือนะครับ ทาทาตัวปลานะครับ วิธีการย่างปลาของลุงนะครับ
ลุงน่าจะชอบ ความเค็มนะพวกปลา ถ้าใส่เกลือเข้าไปน่าจะมีรสชาติที่อร่อยขึ้น
ช่วงนี้ที่ลุงอยู่นี่ก็แสงสว่างลุงก็ยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยก็ต้องเอาไฟฉายมาติดคาดหัวไว้ให้คาดหัวนะครับ
ผู้เออนี่นะเนี่ยพ่ออย่างนี้
ထောက်ကဲဝေဝေဝေကွက်တယ်ကြီး
ลุงบอกว่า
อืม
ที่ปลากินได้นะอร่อยมากเลยลุงบอก
น้องกิตถามถามลุงว่าลุงปลาไม่ไม่ผ่าไม่ผ่าขี้อะครับลุงบอกลุงไม่ผ่าขี้นะครับลุงก็จะเอา ย่างทั้งตัวเลยเงี้ยลุงว่าขี้ปลาอร่อยดีนะครับ
ปลาเขาบอกว่ามันมีรสชาติที่อร่อย ลุงของลุงบอกเลย
แสดงว่าลุงต้องเคยกินขี้ปลามาก่อนแต่ว่าลุงถึงว่าอร่อยครับ นี่ก็เป็น ปลามาย่างนะครับ
เราต้องดูนะว่าลุงจะทำอะไรต่อเนี่ย
ด่วนเลยนะครับ
ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยเราคิดจะได้
အဲမှာအပြကြအပြ
นี่วิธีการย่างปลาของลุงนะครับ ก็
ลุงจะบอกว่ามีไม้ค้ำนะ
เอาไม้มาปักไว้ เพื่อที่จะประคองไม้ปิ้งปลาไม่ให้ล้มนะครับ
มีไม้ค้ำประคองไม้ที่ค้ำนะที่ก็คือถ้าวางไปเดี๋ยวมันจะเละก็ต้องหาไม้ประคอง ในวิธีของลุงก็จะต้องดูก่อนนะ ลุงคือเชี่ยวชาญมากเลยนะ น่าจะเป็นจากการอยู่ในป่า
นี่ครับ นี่ครับวิธีการย่างปลาของลุงนะครับโอ้โหลุงทำชำนาญมากเลยนะครับ นี่ครับก็
ดูดีมากเลยนะ ก็
คือเอาหลักมา ปัก ประคองไว้ไม่ให้ ปลาที่ ย่างแล้วล้มนะครับ
မပွားတတ်ရတဲ့ပေါင်းတယ်
อ๋อนี่นี่หม้อหม้อหน่อไม้ของลุงนะครับ ที่ลุงต้มหน่อไม้ไว้นะครับครับครับ
เออไอ้เรื่องนั้นไม่สั้นนั่นแหละ
မဝပေါင်းတဲ့ထူရ
เวอร์บองเออ
อ๋อลุง
แกงหน่อไม้เนื้อหมูลุงบอก
ลุงจะแกงหน่อไม้กับเนื้อหมูนะครับ
ก็เดี๋ยวเนื้อหมูก็นำมาให้ดูนะ
ก็คือหน่อไม้ที่ลุง หามาต้มเนี่ยก็คือเป็นหน่อไม้บริเวณข้างบ้านผมเนี่ยครับที่สวนสวนหลังบ้านนี่แหละครับก็
ลอง ข้างในส่วนข้างในเนี่ยนะจะมี
ก็มีสวนอยู่หลังบ้านลุงก็ไปตัดเอาหน่อไม้มาต้มนะครับ
หน่อไม้
แล้วก็ลุงจะแกงใส่เนื้อหมูนะครับ ก็คือเนื้อหมูก็ผมก็ ไปหาซื้อมาให้ลุงนะครับ ก็เนื้อหมูนี่ลุง หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สำหรับ ลุงใช้ชีวิตประจำวันทุกวันลุงเป็นคนขยันมากนะครับ อยู่ ก็จะ
ข้างในเขามันก็มีคนส่วนหมดเลยนะที่
ช่วยผมเลี้ยง ข้าวหมูเลี้ยงข้าวไก่นะครับ
มีคนช่วยมีคนขยัน
แต่ช่วงเนี้ย ผมมาถ่ายคือ
ไม่ว่าจะเป็น
เวลาผมไม่พอมันมืดไปหน่อยแล้วครับ ก็เลยมาดูแค่วิธีการทำกับข้าวของลุงนะครับ คือปกติลุงก็ทำกับข้าวกินตั้งแต่ลุงมาอยู่กับผมลุงก็ทำกับข้าวกินเองนะครับ ผมก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ลุงเพราะว่าผมเองไม่สบายนะครับ คือ อย่างหม้อเนี่ยผมก็เป็นหม้อที่บ้านที่บ้านผมเองนะครับ ก็ให้ลุงใช้ไปก่อนนะครับ ส่วนก็แบ่งกันใช้นะครับ ผมเองบางทีผมไม่มีใช้ผมก็ไปเอามาใช้ ส่วนลุงต้องการที่จะใช้ ผมก็ให้ลุงเอาไปใช้ก่อนนะครับ
อุปกรณ์วันนี้ก็ให้
อย่างพวกถ้วยพวกจานอย่างเงี้ยครับบางที
จากบ้านเองนะคือ
มีไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ผมก็ แบ่งให้ไปใช้ แบ่งให้ลุงเอาไปใช้สองสามใบมั่งครับ คือมันหาไม่ได้อะครับ ผมเองก็ไม่มีนะครับ อุปกรณ์การดำรงชีวิตของลุงก็ พวกกะปิน้ำปลาผงชูรสอะไรพวกนี้ครับ ก็ผมก็หามาให้ลุงได้เป็นบางส่วนกับบางบางส่วนก็ไม่มีนะครับ ลุงตั้งแต่ลุงมาอยู่กับผมนี่ลุงเป็นคนขยันนะครับ ผมสังเกตดูได้เลยนะครับว่า อ่าลุงไม่ค่อยอยู่เฉยนะครับ ถ้าเป็นช่วงกลางวันนะลุงจะเก็บกวาดใบไม้เลี้ยงข้าว ไก่ให้ผมนะครับ ก็ดูแลก็ถือว่าดูแล ดูแลช่วยเหลือผมได้ดีเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราก็รอลุงย่างปลา เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวลุงจะไปทำแกง หน่อไม้
มาท้อง
ใส่หมูนะครับ
มันมาท้องแล้ว
มาท้องมามาไม่เยอะ
มันท้องติดชู้เลยอ่ะ
อ๋อ หน่อไม้ลุงก็ลุงหน่อหน่อไม้ลุงก็ได้ได้ที่แล้วนะครับ ก็ต้มไว้สักพักหนึ่งแล้วครับ หน่อไม้เริ่มน่าจะ จืดแล้วนะครับ ก็ลุงก็เอาลงมาครับลุงจะ
ที่
ปิ้งปลาให้สุกเสร็จแล้วก็ลุงก็จะแกงหน่อไม้แต่ต่อนะครับ
เมื่อกี้ลุงจับหม้อมือเปล่าเลยนะคือหม้อร้อนมากเลย หม้อนี่มีความร้อนมากเลยนะมันจะลุงจับมือเปล่าไปเลย
ก็
สุดยอดเลยนะมันจะ
หลัง นี่ ผมว่าถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะชวนเพื่อนบ้านมาร่วมกินข้าวกับลุงด้วยนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคย ให้กับลุงนะครับต่อไปลุงจะได้ดำรงชีวิตร่วมกับเพื่อนบ้านได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ถ้ามีงาน ถ้ามีงานที่ว่าลุงถ้าเขาถ้าเขารับจ้าง ได้ผมก็จะหางานรับจ้างให้ลุงไปได้ลุงได้ทำนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวน หรือว่างานพวกเลี้ยงสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้า บริเวณใกล้บ้านผมถ้ามีงานแบบนี้ก็ถ้าผม หางานให้ลุงได้ผมก็จะให้ลุงไปทำนะครับ แต่ช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ลุงออกไปทำงานสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแดดร้อนแดดแดดร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ลุงก็กำลังย่างปลาอยู่นะครับ
ตอนนี้ผมยังไม่มีงาน
ผมคิดว่าเย็นนี้น่าจะมีเมนู ปลากับแกงหน่อไม้ใส่หมูนะครับ
มีแต่อาชีพแบบ จับปลาอะไรพวกนี้นะ ก็มันก็ไม่มีรายได้ด้วย
พอผมให้แกได้ได้ดำรงชีวิตส่วน ตัวแกคล่องแคล่วมากเลยนะครับ
ครับ ผมก็ไม่มีเงินที่จะซื้ออะไร ทุกอย่างเลยนะตอนนี้ก็
ผมเองก็ไม่มีเงินที่จะ
พยายามหางานให้ลุงอยู่นะ อยากให้ลุงได้ใช้เงินแล้ว
ซื้อของให้ลุงนะครับเพราะว่าบางสิ่งที่มันก็ต้องใช้ใจนะครับ
ผมก็หางานให้ไม่ได้จริงๆ
พวก สบู่ยาสีฟันแล้วก็แม้แต่แฟบ เอาไว้ซักเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ครับผมเองบางทีผมก็ไม่มีให้นะครับ
ตอนนี้ก็มีลุงใช้แล้ว
ลุงก็ต้องซัก ใช้น้ำเปล่าซักไปก่อนนะครับ
เอาพอได้เลย
ลุงจะแกงนะครับเดี๋ยว เราจะมาดูว่าวิธีการทำแกงของลุงเป็นแบบไหนนะครับ
ตอนนี้ลุง
ครับหลังจากที่ลุงต้มหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยลุงก็ เอามาหั่นนะครับ เอามาหั่นเพื่อที่จะไปทำแกงต่อนะครับ ก็ ปลาที่ ลุงหามาได้ลุงก็ย่าง ไว้ข้างๆเตาครับ หั่นหน่อไม้ลุงหั่นหน่อไม้เสร็จแล้วก็ อ๋อลุงหั่นหมูต่อนะครับเนี่ยครับก็หมูที่ผมหามาก็
放几个放几个。
เอามาให้ลุงครับ ทำเมนู สำหรับเครื่องครัวนี่ก็ผมก็แบ่งปันเอาจากที่บ้านผมนี่แหละก็มาให้ลุงใช้กันนะครับก็ เท่าที่มีนะครับผมเองผมก็ หามาได้ผมก็แบ่งให้ลุงใช้ด้วยนะครับ แต่บางทีมันก็ไม่มีนะครับ เรามาดูกันทำกับข้าวของลุงนะครับ ลุงเอากระทะตั้งเตา อันนี้เป็นน้ำมันนะครับก็แบ่งมาจากที่บ้านนะครับเพื่อที่จะให้ลุงทำกับข้าวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากับข้าวจะออกมาแบบไหนนะครับ สีสัน เอาพริกแกงใส่ไปนะครับ ที่ผมเห็นก็คือมีหัวหอมนะครับ กับพริก พริกแกงที่ลุงใช้อยู่นะครับ ผมก็ สื่อสาร ถามลุงครับว่าลุงต้องการใช้เครื่องครัวอะไรมั่งครับ ลุงก็บอกมีแค่ เกลือผงชูรส แล้วก็พริกแกง หัวหอมอย่างเงี้ยครับ ก็มาให้ลุง ก็แบ่งกันครับ ผมก็ใช้เครื่องครัวที่ผมก็ใช้อยู่ที่บ้านประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ วันไหนถ้าลุงจะทำกับข้าวก็ผมก็ต้องแบ่งไปให้ลุงบ้างนะครับ ไปให้ลุงใช้ครับ แต่ผมก็อยากจะให้ลุงได้ใช้ ชีวิตส่วนตัว ไปเลยนะครับ
พวกเยอะเนี่ยแล้วเนี่ยก่อนเนี่ยเมื่อตาจะนั่นไง แล้วเนี่ย ก่อนเนี่ย
ตาว่าป้องได้คือเยอะ
แกงแกงเผ็ด หมูหน่อไม้อะ
ตาเกตาเกคือเยอะได้ว่า
ซึ่ง ตอนที่ถูเยอะมันแปลไทยว่าแกงเผ็ดหน่อไม้นะพี่พี่
ก็น้องกิตก็ทำเป็นภาษากะเหรี่ยงครับว่าลุงแกงกับข้าวอะไรครับ ลุงบอกว่าแกงหน่อไม้ใส่หมูนะครับถ้าแปลนะครับ ถ้าแปลเป็นภาษา ไทยก็แกงหน่อไม้ ใส่หมูนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้แล้ว อู้เนี่ยเนี่ยออมไปเยอะที่อ่ะแล้วเนี่ยโอ้แล้ว
ต้องวางผ้า
ออมข้าวเอ๊ะ ผมบอกเลยมันยังไม่เคยกินนะก็
น้องกิตถามลุงว่า
ลองมาทำกินที่
ก่อน ตอนตอนที่ลุง
นี่พี่พี่
ก่อนนู้นหน้านู้นลุงได้เคยกินแบบนี้มามาก่อนไหมลุงบอกไม่เคยนะครับ ก็หลังจากที่ลุงมาอยู่กับผมก็ลุงก็ใช้ชีวิต ตามปกตินะครับ ผมก็อยากจะให้ลุงได้ใช้ชีวิตตามปกติ เข้ากับสังคมสังคมได้นะครับ นี่ครับลุงก็เอาหน่อไม้
ลองมาเข้าไปนะ
ใส่ลงไปนะครับ ผมคิดว่า หลังจากนี้ครับถ้ามีเวลาก็ตอนกลางวันนะครับ ผมจะ ชักชวนเพื่อนบ้านมาร่วมกินข้าวกับลุงนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ กันนะครับ
ก็
เพื่อที่อยากจะให้ลุงอยู่กับสังคม ได้ตามปกตินะครับ
แกงนี้มีความน่ากินมากเลยนะก็
หอมแล้วนะครับ
น่าจะอร่อยมากเลยนะ
ลุง ใส่หน่อไม้ใส่หมูลงไป
กลิ่นก็หอมนะ
ก็เริ่มมีกลิ่นออกมาหอมมากแล้วกับข้าวเริ่มหอมนะครับ
คือผมพูดไม่ค่อยออกเลยนะก็นั่งดูลุงทำอย่างตั้งใจเลยนะ
ผมเห็นแบบนี้ผมก็ชื่นชื่นชมเหมือนกันนะครับลุง มีความสามารถ ใช้ชีวิต ตัวเองคือได้ดีเหมือนคนตามปกติทั่วไปแล้วนะครับ
หมดหมดแค่ใหญ่เลย
ลุงต้องการน้ำ เดี๋ยวให้น้าผมหยิบน้ำให้นะพี่ สงสัยแกงจะแห้งนะก็ ต้องการน้ำเพิ่มความเปียก น้ำมาเลย
ลุงเติมน้ำหน่อยครับ
ต่อที่แล้วเลยชั่วโมง
ลุงจะปรุงรสนะครับ ก็ลุงจะใส่
เกลือนะ
ผงชูรสนะครับ
ชูรส เกลืออยู่นี่ เกลือชูรสต้องเติมเข้าไปแล้วเพิ่มรสชาติให้กับแกง
ลุงก็หาเก็บฟืนข้างบ้านนี่นะครับ ที่มาทำเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ชมไปเรื่อยๆนะครับวิธีการของทำกับข้าวของลุงนะครับ
พอพี่ๆก็จะอาจจะเห็นแหวนตรงนี้ลุงนะลุงบอกว่าเป็นสมัยที่ ลุงยังมีลูกเมียอยู่ตรงตอนที่ยังอยู่ฝั่งพม่าเนี่ยแหวนเนี่ยเป็นของของลุงนะ ก็ของที่เหลือเป็น ชิ้นสุดท้ายของลุงอะ ลุงบอกนะ พอผมถามลุงไปว่า ของพวกนี้เอามาจากไหน นะ
หลังจากที่ลุงปรุงรสเสร็จนะครับก็ปิดฝาแล้วก็รอสักพักรอให้แกงเดือดนะครับแล้วก็จะมาดูกันครับว่า รสชาติจะออกมาแบบไหนนะครับจะขอ ชิมลุงจะชิมฝีมือสักหน่อยนะครับ
อุ้ยละอุ้ยเกออุ้ยเกอ
ลุงบอกว่ากับข้าวอร่อยนะครับได้กลิ่นหอมเลยครับ ไปข้างที่อ่อนมากนะครับ ตอนนี้เราก็ รอไว้ก่อนนะครับว่าลุง กับรอลุงให้กับข้าวลุงสุกเมื่อไหร่นะครับเราก็จะมาชิม ฝีมือลุงแล้วกันนะครับ โอ้เดือดแล้วนะครับ ลุงแกงกับข้าวเนี่ย มื้อเนี่ย ก็กินได้ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ยังกินได้อยู่นะครับ พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็อย่างเงี้ยลุงทำเพราะว่า ลุงทำแต่กับข้าวแต่ละครั้งก็ทำเพื่อ เพื่อของอีกมื้อหนึ่งเลยนะครับ
โอ้ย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 
ลุงบอกว่าอร่อยครับ กับข้าวลุง แกงลุงเดือดแล้วนะครับก็คงรออีกสักแป๊บก็คงจะได้กินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกับข้าวลุงนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว ผมขอชิมกับข้าวลุงหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับกับข้าวลุงนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ ขอชิมแค่น้ำอย่างเดียวนะครับ อืมโอเคครับ รสชาติกลมกล่อมดีนะครับ อืมถ้าพี่พี่ เอฟ ซี คนไหนได้กินก็ จะติดใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าผมว่ารสชาติกำลังดีเลยนะครับ อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยมากนะครับ อย่างนี้ผมต้อง มาหลังผมต้องเอาพรุ่งนี้ผมคิดว่าต้องเอา ข้าวร้อนๆได้ข้าวร้อนๆสักจานหนึ่งครับ คงจะอร่อยมากเลยนะครับ ครับนี่ครับ พูดแล้วอยากเลยนะครับ ข้าวโอ้โหแล้วได้ข้าวร้อนๆสักจานหนึ่ง อร่อยแน่นอนครับ ครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ